ยินดี นนท์ธนนท์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องที่มีแฟนคลับติดตามและให้กำลังใจมากสำหรับนนท์ธนนท์ เป็นที่รู้จักจากนักร้องประกวดร้องเพลง The Voice Thailand Season หนึ่ง พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า The Masked Singer หน้ากากนักร้อง ซีซั่นสี่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในนามหน้ากากเป็ดน้อย ปัจจุบันเป็นกรรมการตัดสินในรายการ The Star Idol ทางช่องวัน ล่าสุดมีเรื่องให้น่ายินดีอีกครั้ง เพราะเรื่องงานก็ดีส่วนเรื่องความรักก็แฮปปี้สุดๆ เพราะไม่กี่วันเจ้าตัวเพิ่งเปิดตัวแฟนสาวไปหมาดๆ ท่ามกลางการแสดงยินดีของแฟนคลับมากมาย สำหรับแฟนสาวคนนี้ก็จะดูเป็นที่ถูกอกถูกใจของแฟนคลับอย่างมาก เพราะเธอดูเป็นธรรมชาติแถมยังน่ารักสุดๆอีกด้วย และถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการเปิดตัวภาพลงในที่สาธารณะ แต่ทริปล่าสุดทั้งคู่ไปด้วยกันพอจะเดาๆได้แล้วล่ะค่ะว่าคนนี้แน่นอนจ้า ทีมงานขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ